การฝึกซ้อมใหญ่พิธีพระราชทานปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครั้งที่ สามสิบแปด เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร นำโดยดอกเตอร์ณัฐวรพล รัศริวัชรบุญ อธิการบดี ผู้บริหารและคณาจารย์ เข้าร่วมการฝึกซ้อมใหญ่ พิธีพระราชทานปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครั้งที่ สามสิบแปด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตเข้าร่วมฝึกซ้อมจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด คน สำหรับกำหนดการรับจริงพิธีพระราชทานปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครั้งที่ สามสิบแปด จัดขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ช่วงเช้า ณ หอประชุมใหญ่พุทธมณฑล สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดนครปฐม ณัฐวุฒิ เศรษฐกำปัง สื่อสารองค์การราชมงคลพระนคร รายงานครับ